ตอนนี้ที่ลานหน้าวัดสถนน้ำเริ่มท่วมแล้ว น้ำเริ่มลงมาแล้ว เยอะแล้วตอนนี้ น้ำพยายามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เฉพาะหน้ากุฏิผม น้ำท่วมมากครับตอนนี้
มึงเก็บเรือเดี๋ยว ตะลวนี่สั่งดิสั่งเก็บเรือดิ
อยากเล่นให้มันเล่นไปสิ
อ้าวไม่ได้ตะลุกเดี๋ยวอาจารย์ออกมาด่าหมดเลย
อ่ะเก็บได้แล้วเก็บได้แล้ว
เดี๋ยวอาจารย์ด่า
เก็บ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 ไม่เก็บไม้นะจะหวดมึงเอานี่นี่นี่เฮ้ยเอาเชือกมานี่มึงจะลากไปไหน เอาไปผูกไว้หน้ากูไอเนนู่นน้ำขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ น่าจะประมาณ2-3 วัน น่าจะไม่รู้จะยังไง จะเพิ่มหรือจะลด เป็นท้องทะเลมาแล้วครับ ตั้งแต่หน้าห้องน้ำมาจะถึงหน้ากุฏิผม